สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Slap Battles นะครับ จากที่เห็นว่า ตอนนี้เนี่ยถุงมือยาวที่ผมว่ามันฟาร์มดีเนี่ย ตอนนี้มันยาวกว่าเดิมอีกดูดิ มาดูกันว่ามันยังฟาร์มดีอยู่ ผมเห็นสมัยนี้คนที่เล่นเกมนี้ส่วนใหญ่เขาแบบมีหมื่นกันหมดแล้ว มีแค่ผมยังไม่ถึงแบบ5,000เลย คือบอกเลยถุงมือที่ผมอยากได้ที่สุดคือถุงมือเนี่ย แตกครับ มันน่าจะมีประโยชน์น่าดูโอ้โห เอ้ยถุงมือมันใช้ยาก มันต้องกะระยะให้ดี ตีไม่โดน ตอนนี้มันเริ่มรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะต้องกะระยะครับ การจะใช้มันก็ต้องมีฝีมือ เฮ้ยนี่ไอ้นี่ มันพยายามลองมาดิแน่จริงก็มาดิแน่จริงเลยตีมา คิดว่าเก่งอ่ะ นายสู้ถุงมือยาวยาวของเราไม่ได้หรอกนี่ถุงมือยาวๆโอ๊ะ ถุงมือยาวๆถุงมือแบบยาวๆโอ้โหเอาเปลี่ยนดีกว่าโอ้โหผมว่าอันนี้ไม่น่ารอด โดนท่าตาย ท่าตายสุดแอปเพ่ ผมว่าเราเป็นอะไรดีเราเป็นนี่ก็แล้วกันนะ อยากรู้จริงๆเลยถุงมือพวกนี้มันทำอะไรได้ อันนี้เห็นช่วงแรกมีคนใช้เยอะนะว้ายเนี่ย โอเค เจอพลังแห่งความตายไปซะหน่อยถ้าเกิดนาย ไม่สามารถฆ่าเราทันก่อนนายก็ตายเลย โอ้ยสวยแล้ว โดนคำสาป แหละ
Skip it up and up.
โดนคำสาปฮ่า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  มันคือท่าแล้วน่ะ ฮ่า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  ถุงมือนะนี่นะถุงมือ4,000ไง เออ หนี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  เราต้องหนีครับเนี่ยเป็นการถ่วงเวลาทำให้เอวิมันน้อยลงครับ เฮ้ยมันปล่อยพลังมาแล้ว ไม่ ไอ การที่ใช้ถุงมือนี้มันก็อาจจะตายง่ายไปหน่อยครับเนื่องจากเราต้องทำให้คนแล้วก็ คำสาปที่จะต้องฆ่าผมให้ตายถึงจะชนะดู ผมกระเด็นขนาดไหนดูดิ แต๋ว ปิง I'll be back แล้วไงนายก็ไม่สามารถล้างคำสาปที่เราให้มันได้หรอก โอ้โหโดนคำสาปเต็มเต็ม เราไม่มีทางแพ้หรอก คำสาปของเรา เอ้ยทำไม เป็นไปไม่ได้ ไม่เคยเจอใครที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อน แข็งแกร่งเอ้ย เดี๋ยว เสียงดัง อาจารย์ จง ไปสู่สุคติเสียเถิดอ้าว
Number one victory royale, yeah, Fortnite we.
อะไร กัน อะไรเนี่ย นี่ ผมสามารถใส่คำสาปให้กับ โอ้ยทำไมผมไม่ได้เป็นคนฆ่าวะ ว้าโดนคำสาปแล้วโอ้ยสวยแล้ว สวยแล้ว ผมจะตายในอีกไม่ช้า ไม่นะผมจะติดคำสาป สุดท้ายเขาก็ต้องตาย เอ้ย ติดคำสาปอีกแล้วมีคนโดนคำสาปแต่ผมก็ ล่วงตกเพราะเก
Number one victory royale, yeah, Fortnite.
ม ผมใช้ถุงมืออะไรดี ถุงมือ ชิกกี้ ใช้ถุงมือนี่แหละ แล้วดูที่จริงผมอยากได้อันนี้นะไอ้ถุงมือเนี่ย มันทั้งสวยมันเท่ อยากได้มากๆเลยแหละอันเนี้ย แต่มันเอาไม่ได้สิ เพราะมันคือ ต้อง AFK 10 ชั่วโมงโดยที่เป็นหิน แบบนี้อะชิง แต่ไม่ใช่หินอันนี้หินอีกอันหนึ่ง ยา ตกดีกว่า ถ้าเกิดเราลองเป็นหินด้วยเราจะเป็นไดมอนด์กันนะครับมา เอ๊ะ ทำไมหลังจากที่เราใช้ถุงมือแล้วมันกลายเป็นอย่างนี้อ้าวเอ้ยเราสำเร็จภารกิจแล้ว yes เราก็สามารถมีถุงมือพิษ ใช้ได้แล้วเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อว่าเข้ามาเราจะได้เป็นถุงมือพิษเลย เย้เรามีพิษ พิษ พิษเดอะพิษว้าว มันจะคล้ายกับริปเปอร์ผมว่า อยากโดนพิษหรือเปล่า พิษอยู่ตรงหน้านะจ๊ะ พิษโต อะไรกันพิษไม่สามารถฆ่าเขาได้อย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ แต่งเติ้ลโอ้ย เอ้ย ติดพิษไปให้หมด นั่นดูจากนั่นเห็นไหม มันติดพิษแล้วก็เลื่อนรถไปเรื่อยๆมันต้องตายในอีกไม่ช้า เขาจะเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส แล้วเขาก็จะตาย ฮะฮะ ฮะฮะ ฮะ เจอพิษไปหน่อย เออ เย้เขาคงดีใจแล้วแหละเขาได้พิษอ่ะ นี่คือการแจกจ่ายพลังพิษไงล่ะ ดูอย่างไอ้นั่นน่ะเห็นไหมพิษมันขึ้นเกาะเต็มตัวเลย แสดงว่าเขาก็กำลังจะตายครับ อย่างทุกข์ทรมาน ฮ่าฮ่าฮ่ากด skill ไม่ทันเจอพิษ ไปหน่อยอ้าวเฮ้ย ตอนนี้เขาเป็นอมตะอยู่เฮ้ย พระเจ้า จงมีพิษไปซะเอ้าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้เอ้ยเอาพิษไป ตาย Holy โอ้โห พยายามจะดันนะ น่าใช้จริงๆเลย เอานี้ เงื่อนไขมันคืออะไรนะ เราต้องดูก่อนครับแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นหิน15 นาทีมีด้วย อันนี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดเป็นหิน10 ชั่วโมงนะ ทำไม <laughs> จริงด้วยเป็นหิน10 ชั่วโมงครับ โคตรโหด ผมเคยมีแผนที่จะนี้นะแต่ผมทำไม่ได้ที่จะขึ้นไปบนนี้ ว่ามันคืออะไรกันนิ่ง เป็นหิน10 ชั่วโมง <laughs> อย่างโหดเลยใครมัน แต่ตอนนี้คือผมมีถุงมือพิษแล้วครับ ถุงมือหนึ่งที่จะต้องมีภารกิจสุด hardcore ติดพิษครับติดพิษไปดิ โอ้โหมันคือการ <laughs> โดนตบไป โอ้โหเขาล้างคำสาปพิษผมได้ไงเนี่ย ล้างคำสาปพิษผมเหรอตบคนนี้ด้วย <laughs> โอ้ย <laughs> เดี๋ยว เอ้ย ตบพวกนี้หมดอย่าล้างคำสาปล้างคำสาปใช่ไหมตายไปเลย มันติด มันลงไป ใครคิดจะล้างคำสาปผมต้องตาย ล้างคำสาป เจอคำสาปพิษไปหน่อย คำสาปแห่งพิษ คำสาปแห่งพิษ นี่เจอคำสาปแห่งพิษไปหน่อย เจ้านะได้ตายแล้ว เราจะใส่คำสาปแห่งพิษ เอ้ย ตอนนี้เขาได้สืบทอดพลังพิษมาที่คนหนึ่งครับ ไม่ได้สืบทอดพลังพิษ
I'll be back.
ชาดา สืบทอดสืบทอด สืบทอด เฮ้ยขึ้นเต็มตัวเลย <laughs> อย่าฆ่าผม <laughs> พิษเต็มเลยสู้กันก็ไม่หายติดพิษหรอก <laughs> อุ้ยอันนี้มันใครวะเนี่ย มันกลางอาณาเขต <laughs> โดนพิษตายอ้าวมันฆ่าผม เฮ้ย ไอ้นั่นมันใช้พลังเลย เดี๋ยว พลังอะไรวะน่ะ ซาวาลูโดโอ้โหปืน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  โดนบีบอัดจนตาย เป็นพลังที่โหดเหี้ยมอำมหิต ตอนนี้คนทั้งเซิร์ฟแทบจะมีพลังพิษกันไปหมดแล้วเนี่ยดูดิ แถมคนทั้งเซิร์ฟก็แทบจะติดพิษกันหมดแล้วด้วย ติดพิษกันจนตาย มีอยู่แค่ไม่กี่คนที่จะไม่ติดพิษ การแก้คำสาปพิษเลยเป็นเรื่องยาก ดูพิษเต็มเลยพิษเต็มเลย พิษเต็มเลย คำสาปแห่งพิษเต็มเลย โอ้ยมีคนตีผม
Number one victory royale, yeah, Fortnite we.
ทำไมการ ผมร่วงเลยเนี่ยโอ้ย อาจารย์คำสาปแห่งพิษ คำสาปแห่งพิษเนี่ยเขาไม่ยอมใครง่ายๆหรอกนะคำสาปพิษโอ้ยมันล้างคำสาป อะไรกัน คำสาปพิษของผมเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่ดีมากจ้าคำสาปเป็นพิษ โอ้ยสุดท้ายผมก็ไม่รอด
Tragic events in history, Sonic.
ผมจะต้องไล่คาถา คำสาปแห่งพิษเยอะๆ ผมจะได้ให้คนทั่วเมืองได้ต้องติดพิษและทนทุกข์ทรมานกับ พิษที่แสนสาหัส ผมรีบตายก่อนเพราะผมไม่ให้เขาแก้พิษแน่นอน การแก้คำสาปพิษเป็นสิ่งที่ไม่ดี ข้าไม่มีทางให้เจ้า มาแก้คำสาปพิษอย่างนั้นล่ะ เจ้าจะต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน ว้า สุดท้ายเขาก็ตาย ตีครับเอาคำสาปพิษไป อย่านี่เอาคำสาปพิษไป มันจะแก้คำสาป ข้าไม่ยอมข้าจะกระโดดไป ทีนี้เจ้าก็ไม่สามารถแก้คำสาปพิษของข้าได้แล้ว แก้คำสาปพิษอย่างนั้นหรือ แหม อย่านะนี่คำสาปพิษคำสาปพิษคำสาปพิษเอาไว้ให้หมดเลย อันนี้ก็ด้วยเอาไปเอาไปคำสาปพิษ <laughs> โดนคำสาปพิษไปหน่อย นี่คำสาปพิษ คำสาปพิษ พิษ พิษเต็มเลยพิษเต็มเลย นี่พิษพิษ พิษ นั่นมีคนล้างคำสาปพิษ อย่าล้างคำสาปพิษ โอ้ย โอ้ยผมกำลังจะโดนคำสาป เอ้ยชาดา โดนคำสาปไปซะเถอะ โฮลี่โฮลี่ไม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 ่ เฮ้ยอย่าตี ตีมันกลับมา เอ้ย ลงมา หนีกลับเข้าทางนี้ <laughs> ไม่ทันแล้วล่ะ คงต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน <laughs> อ้าดินตุลา ตายเพราะคำสาปพิษของผม มันเป็นอะไรที่ทรงเกียรติสำหรับผมมาก เอ้ย บัคคาร่า ใช้แล้วพอใช้แล้วรู้สึกคิดถึงพลังแห่งนี้ เจอคำสาปพิษไปซะหน่อย พระเจ้า ฮ่าฮ่าเราคือคู่แฝดแห่งการทำลายล้างของเราเลยละ แน่จริงก็เข้ามาสิ นายคิดว่านายมีถุงมือพระเจ้าแล้วนายจะโหดอย่างนั้นหรือ นี่ ตบล่วงแล้วเห็นไหม อย่า จ้า อย่า
Tragic events in history.
อย่า นี่เดี๋ยวเราก็ต้องใส่คำสาปพิษ เดี๋ยวหาใครใส่คำสาปก่อนคนนี้เลยคำสาป ติดคำสาปไปซะ อันนี้ก็ด้วยต้องโดนคำสาปให้หมดอ่ะเฮ้อ ถึงผมตายไปคำสาปพิษยังอยู่ นั่นคำสาปพิษอ้าว ไม่ได้ ได้ ผมจะตายเพราะโดนคนตีไม่ได้ ผมเป็นคนโดนคำสาปพิษอย่างโหดเอ้ย นะ แน่จริงก็มา
Tragic events.
เราพร้อมที่จะแลกชีวิตเพื่อกับคำสาป ทุบมาทุบ โดนต่อยกลับนั่นอะไรจ้า เจอคำสาปพิษไปซะหน่อย เจ็บหนักเลยละสิ มาดิ ไม่มาตายนะ <laughs> ผมปีนต้นไม้หนีด้วย ปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้นะ
Tragic events.
<laughs> ปีนต้นไม้ ใส่คำสาป ส่วนนั่นเขาก็จะตายอย่างทุกข์ทรมาน ด้วยพิษ เรียบร้อย ตายซะ ตายซะตายซะ ตายซะ ฮ่า ข้าชนะแล้ว เฮ้อ ใครกันบังอาจมา jump scare ฉัน เจอคำสาปพิษไปซะหน่อย ผมมาปีนต้นไม้เลย อยากให้ชูดเหรอ
Number one victory royale, yeah, Fortnite we.
โอ้ Holy อุ๊บ Holy สุดท้ายเขาก็ต้องติดคำสาปพิษตลอดกาลนี้นานเทินครับ นี่คือโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงครับดู แต่เขาก็จะตาย <laughs> <laughs> สุดท้ายว่าตายอย่างทุกข์ทรมานแล้วก็ตายไปพร้อมกับพิษ เฮ้ยมันล้างคำสาปพิษผมได้ไง คุณบังอาจมาล้างคำสาปพิษ เป็นไปไม่ได้ผมจะเอาพิษไปแพร่เชื้อ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าพิษนั้นมันอันตรายอ้าว เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
Royale, yeah, Fortnite, we
คุณจะได้ตาย ผมยังมีวิธีจัดการคนผู้นี้อยู่ ถุงมือที่สามารถจัดการคนได้ทั้งหมด คงรู้ดีว่าถุงมือไหน มา คนไหนมัน มาแหย่มกับผมเมื่อกี้นี้ คนนี้ ว้าย เขาปรับแล้วอะ แต่ก่อนมันทำได้ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว แล้วก็เลยอีกถุงมือหนึ่ง ถุงมือที่ฆ่าได้ทั้งหมด ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ว่ายังไงถุงมือนี้ก็ฆ่าได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะนานขนาดไหนกันเชียว นอกจากถุงมือก๊อตแล้ว ใครก็ต้องตาย มาดิ เอาจริงมาสิ เอ้ยไม่ได้ เล่นอย่างนี้ใช่ไหม เจอผมแน่ คุณจะตายอย่างทรมาน มา พลังแห่งพิษไงล่ะ โอ้ยมันทอนคำสาปผมไม่ได้ยังไงวะ มันทอนคำสาปผมได้ยังไง มันต้องใช้แบบพลังโกงแน่ๆมันใช้มนต์ดำ มนต์ดำ แน่นอน มันใช้มนต์ดำมันใช้มนต์ดำ เฮ้ยเชอะ ผมจะหายไปทันทีเมื่อพระเจ้าเขาหยุดเวลา ผมจะทำการเสกก็ได้มา ถุงมือที่ โคตรโหดกระโดดขี่เป็ด ไม่ว่ายังไงถุงมือนี้ก็ โกงที่สุด ในปัตตภีแล้ว
I'll be back.
ถุงมือสุด โกงจะโกงไปไหนล่ะ คุณคงรู้สินะถ้าเกิดคุณมาง้ำกับผมผมปล่อยพลังไม่ใยดีของแน่ เฮ้ ว้า นะ easy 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 ตายไม่หมดโดยเฉพาะเนี่ย อุ้ยโคตรเท่เลย มันคือท่าโพสอย่างกับโจโจ้ นี่ นี่ โอ้ย อะไรกันเนี่ย ผมว่าคลิปนี้นานแล้วครับ ผมว่าเนี่ยเราจบคลิปไว้เพียงนี้ก็แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งกิ๊งๆกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม